บ่ให้ผู้ใดมาเลื่อมล้ำกัน
อ่ะครับสวัสดีครับพี่น้องมาเลยครับวันนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้น
มาลงแหเชียงเก้ยครับ
ก็ต้อง
อยู่ในเขตเลยจังหวัดเลยคือเก่าครับพี่น้องมาเลย
กราบขอบพระคุณนะครับเมื่อนี้โอ้ยเรียบร้อยดีทุกคน
วันนี้มาสองแม่ครับ
น่ารักกันทุกคนนะครับ
โอ้เชียงสร้างลงแหลงบ่ได้ครับวันนี้
เหลือเวลาอีก
บาดเจ็บครับบาดเจ็บวันนี้ส่งตัวแทนลงสองครับ
ห้านาที นะครับ
วันนี้ก็บ่ไกลครับ
ห้านาทีพาพี่น้องเขาสู่ต่ออยู่
น้องบ้านเชียงแงนครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องวันนี้
ใจเย็นๆนะครับจะเพิ่งห่าง เหลืออีกสองนาทีเดี๋ยวผมสิสั่งให้เดี๋ยวผมสิประกาศให้
ออกรอบเมี่ยงมาบ่ไกลครับจังหวัดเลยครับพี่น้อง ตะรุ่นแหแรกครับหมานบ่หมานครับ
ให้ห่างแฮนะครับเหลืออีกสองนาทีนะครับ
แต่ว่าน้องนี่เป็นว่าหลายปีแล้วครับ
มันอยู่ปวดแขนไม่ยังดอกขาพี่น้องเขาเกินผู้คนมาซาผู้คนมาที่หลังนะครับ
มีของไงแท้ครับ ผู้นำทีมงานครับ เสียดีลาตาปาดเก่าครับพี่น้อง ตัวตึงครับตัวตึง
อีกสี่หาคนถือหาเพิ่นมันจักน้อยเนาะ
โอ้มันได้แหไหมครับพร้อมเนี่ยมันนี่
เพิ่นเสียน้ำใจแล้วมันขี่รถมาทางไกล
โอ้บุญเจ้าของไม่มาเจอเหมือนมันโซ่แหไหมครับมันนี่
เหลืออีกสักสองหรือสามนาทีเดี๋ยว ผม สิ
ครับ
ผมสิประกาศนะครับผมสิประกาศให้
เชียนตีครับ จากทีมงานหอบเมียตามหาฟันครับวันนี้
ให้ท่านนะครับเตรียมพร้อมเองนะครับ
เชียนตีกับมาครับวันนี้ว่างงานครับ
เราจะไปพร้อมๆกันนะครับเราจะไปพร้อมๆกัน
บรรยากาศรอบน้องครับ วันนี้ส่งตัวแทนลงครับ
ผู้ใดนะครับไปแจ้งมาแจ้งคนกองบริการมาเมื่อกี้ผู้มาใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ตัวตอนนี้
มวยไงลงไปครับวันนี้มวยไงลงไปไหนพวกนั้น หานตรงที่ตรงที่ครับวันนี้ ส่งตัวแทนครับให้มวยน้อยลงแทนวันนี้เพิ่นว่า
ทั้งกรรมการมาเลยนะครับเด้อมาเอาตัวมาเอาตัว
มาลุ้นกันครับว่าจะมีของไงบ่ครับวันนี้ บัตรราคา
มาเอาตัวนะครับมาเอาตัวของท่าน
อ่ะครับบัตรราคาหกร้อยห้าสิบครับก็ฟัง
มาเร็วๆด่วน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 
สองร้อยห้าสิบครับพี่น้อง แหฟังจะตึกได้ฟังเดียวแล้วครับฟังนี่ตึกบ่ได้ครับพี่น้องนี่ ครับ แหตึกได้คนละสองผืนครับพี่น้อง
ฟังแต่เสียงคนประกาศบอกแล้วตอนนี้
ครับบรรยากาศรอบน้องมันจะเป็นหนองเงาครับพี่น้องน้องนี่ครับ
กูบอกแล้วผู้ใดต้มไก่ใส่กัญชาหรือขึ้นนี่กูก็ถือ
นี่ครับ อันนี้อยู่ทางทิศตะวันออกของหนองครับของหมู่บ้านนะพี่น้อง
เนี่ยมันคอแห้งเลยพอเลย
หนองนี่ติดถนนดำเลยครับ
เอ้า อีกครึ่งผลงานเพลง อีกหนึ่งผลงานเพลง
อ่ะว่าอีกเพียงหนึ่งครับพี่น้อง
เหลืออยู่สี่นาทีเนี่ย
ก็ได้ตึกแล้วครับ จะเป็นหนองเงามาเลยครับพี่น้อง
เติมรถ มาบัตรครับมาบัตรด่วนด่วนเอา
โอ้จักรยานมันนี่คือเท่นะครับพี่น้องเอาสู้มีพี่น้องเบิ่งกันนะ
เอาพี่น้องทั้งหมดพร้อม
ยื่นเมีย
พี่น้องพร้อมพี่น้องพร้อม
ยืนรวด
ให้พร้อมซื้อได้อย่าเผาวันนี้ผมบอกเลยนะทุกอย่างถูกบันทึกไว้วิดีโอนะครับ เราจะไปพร้อมๆกัน ผมสิให้เบื้องหลัง
อ่ะถ้ารอลุ้นแหแรกครับพี่น้องครับ จากวาแรกครับ
เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับเรามันจะเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ตัวจันไก่ตัวจัน
อ่ะครับเริ่มนับแล้วครับพี่น้องครับรอลุ้นครับจากวาแรกครับพี่น้อง
เก้า แปด
ใครจะโดนใครจะมันครับ
เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งลุยเลยพี่น้องเลย
เอาครับจากวาแรกมาแล้วครับแหแรกใครจะโดนใครจะมันครับพี่น้องลุ้นกันครับ
ขอเสียงเสียงขอเสียง อ้าว เอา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 เบิ่งนะ
มาครับมาครับเอารุ่นเส้นอีกจังหน่อยกันนะ
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
ไปจะแรกครับ บัตรจังหวะแรกกันลีนเลยครับพี่น้อง
ฟ้าหาวมันถึงว่าฟ้าหาวเนี่ย
อ่ะถ้ารุ่นของไงครับ
นะครับ เอาเพลงเดือดๆเด้อตัดร้อน
สามสองหนึ่งตัว จากบ้านแรกครับพี่น้อง อ่ะเจอเฮียมายังไงกันนะ โอ้เฮียไหมครับหลุดโซ่กันไหมสามสองหนึ่งตัวดีแล้วครับพี่น้องเฮียไหมครับ วานแห้งแล้วดีกว่าเหมือนเนี่ย
คนของกันบอกว่าแห
อ่ะ
ความกัน
แห่ฟังกันจ้อยกันแล้วครับพี่น้องบ้านนี่ อ่ะครับแห่แรกครับเริ่มขึ้นแล้วครับบานนี่รุ่นครับรุ่นรุ่นเอ้าเบิ้งพื้นนี่กันนะครับวางใด อ่ะเบิ้งเสี้ยนตีต่อครับ มาเลยครับเสี้ยนตีแห่แรกครับโอ้ มาแล้วครับ นินล้วนๆครับนินล้วนๆครับพี่น้องวันนี้
ไม่เผื่อว่าเบื่อตัว
โอ้ครับปลานินอีกแล้วครับพี่น้อง
หน่อย
รุ่นปลาบึกครับรุ่นปลาบึกของไงวางได้เนาะของไงมือ สิมีขึ้นบ่ครับ โอ้เหียพื้นนี่ไหมครับ เกิดแล้วครับปลานินครับสุดยอดเลยครับวันนี้ ไปว่ามาผ่านแล้วผ่านเลยครับเพิ่นว่าน้องเนี่ย อ่ะรุ่นตัวตึงครับวางเลยครับ แหแรกตัวตึงมันบ่ โอ้แหแรกตัวตึงมาแล้วครับพี่น้องบาทหนึ่ง
โอ้ยหอดเตา
อ่ะมาเบิ่งแหฟังครับพี่น้องครับ โอ้มันทุกคนบ่ครับ
มันมันครับ
โอ้แหแรกบ่ครับเนี่ย
แหแรกว่าท่านเนี่ยเครื่องอยู่
โอ้พันเด็กเครื่องอยู่ครับเพิ่นว่า มันทุกคนครับมันทุกคนครับน้องนี่ อ่ะครับกลุ่มราคาบัตรด้วยครับพี่น้องครับวันนี้ มันทุกคนครับวันนี้
ข้าวข้างล่างอยู่วัดไม่ไหล
อ่ะกดกลางถนนเลยครับพี่น้องนี่ตะปนิล้วนครับ
เจ็ดเจ็ด เป็นจังไดล่ะพี่น้องเอ้
จะใส่งามๆครับพี่น้อง
ยผมเตือนเจ้าหล่อเด้อมาผู้เดียวเนี่ย เจ้าสิปลดทันบ่ ผมก็ได้บอกว่าปลาตัวใหญ่เด้ ก็เจ้าสิปลดทันบ่
อ่ะมาลุ้นแหเพิ่นนี่ครับเพิ่นว่าแหของมีป่าถือบ่ครับพี่น้อง โอ้เอาละครับแหของปัจจุบันท่านนี้กับพ่อรุ่นครับพี่น้อง
ประชาสัมพันธ์ในฝั่งตรงข้ามนะครับเรื่องด้วยได้ประกาศไปแล้วนะครับเด็ดเสร็จเด็ดขาดกระจบไปแล้วนะครับขอความกรุณาเป็นอย่างสูงนะครับ
เพิ่นว่าออกเบิดได้ครับนี่ ผมบอกว่าสิทำได้ครับพี่น้อง
ฝั่งตรงข้ามสิบ่อนุญาตถ้าอยากตึกให้ถามมาตึกฟังนี่นะครับเดี๋ยวสิให้เป็นกรณีพิเศษ กระจายแพงกับโมเดลกระจายให้นะครับเนาะ
เอามาแล้วครับแหฟังครับ สองครับพี่น้อง
แม่
กล่องจากซาลน้อยแล้วครับ
ไม่พออีเนี่ย
ว่าได้ย่างขายพี่น้อง ไม่ไม่ ครับ โอ้แต่พื้นนี่ก็ได้ปวดครับพี่น้องคุณ วันนี้หลุนวันครับพี่น้อง โอ้จากยากกันคือเท่ใช่ปะพี่น้องมึงเนี่ย ว่าเจ้าก็สิ่ง ครับแน่นอน แม่ครับโซนนั่งที่ต้องออกของครับพี่น้อง แล้วก็คุมทุกคนครับวันนี้ เอารุ่นเส้นตีครับพี่น้องวางเลยครับวางเลย โอ้ ถึงไรกันครับพี่น้อง นี่แหละครับตลาดบาทพี่น้องบาทนี่ แกมครับแกมครับแกมมือน้อง ล้วน บริวามาฟังเลยครับน้องนี่ โอ้กับบางแง่พื้นนั่นนะครับกองกันด้วยการพี่น้องเต็มพ่อญาเลยครับ โอ้แง่พื้นนี่ก็ถือไม้ครับพี่น้อง โอ้เอาขึ้นตะลับพื้นครับพี่น้อง ปัดเราสอบครับปัดเราสอบ อ่ะรุ่นแหพื้นม่วงครับพี่น้อง วางเลยครับโอ้ครับเต็มครับเต็ม เต็มเต็มครับ วันนี้ผลกันแล้วครับพี่น้องนี่ล้วนครับนี่ล้วนมันนี่
พิเศษสาวสวยน่า
ช่วงนี้ของไงบ่ได้ขึ้นครับพี่น้อง เห็นบ่อนหลายตัวครับแต่ว่าของไงบ่ได้พอจักตัวอยู่ครับวันนี้
น้องเคยผู้น้ำร้อยนั้นตัวหอยคงพลังประตูตายคงรอ
สามสอง จั่ว
รักษาสิทธิ์ของท่าน
นะครับรางวัลที่หนึ่งหาพันหนึ่งครับพี่น้องมีรางวัลครับน้องนี่มีลุ้นครับ
เรามีเวลาแข่งขันถึงเที่ยงนะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเจ้าหมักกันไว้หลายเอามาสั่งเอามาสั่ง
ไปไหนของไงเอาไปสร้างน้ำหนักเลยครับ รางวัลตามลำดับครับ
ปลาใหญ่นะครับมีรางวัลนะครับเอามาโพสนะครับ
ที่หนึ่งพันหนึ่งครับที่สองห้าร้อยครับที่สามสามร้อยครับพี่น้อง
ไม่ต้องเสี่ยงครับท่านได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ท่านก็ได้กลับบ้านนะครับ
น้องนี่มีลุ้นครับ
ปลาอย่าง ปลาจีนเหรอครับโอ้มันจะตกมันจะตก
อ่ะคือของแหกันมา
เจ้าก็เป็นเวลาเนี่ยมันจะยังมันจะตกไหนมาสั่งก่อนแต่พอสั่งอยู่ตัวใหญ่เจ้าก็บ่ได้นะจะไปลงทะเบียน
โอ้ยลุ้นครับวันของไงครับพี่น้อง ยกโซ่เนี่ยยกโซ่เนี่ย
ขอบคุณครับผม
บาทเดียวครับบาทเดียวครับนี่
เอาพี่น้องทั้งซ้ายพี่น้องทั้งซ้ายสุดแท้ สุดแท้นะครับ
วันนี้มามากันครับ
ผู้จัดก็รู้สึกดีใจ
ให้ว่ามาน้องนี่ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ปลามันมีทุกไซส์แล้วครับถือว่ามันตัวน้อยก็บ่ได้
มันเป็นบอพีชิงเก่าครับพี่น้อง หลายปีแล้วครับ
โอบางทีท่านก็ตกนี่ตัวใหญ่อยู่
ป่าจะหนาตาอยู่ครับมันนี้คนบ่เต็มน้องมาเลยครับมันนี้
เพราะฉะนั้นแล้วคละคละเคล้ากันไปตามไซส์นะครับตามขนาด มันก็มันก็ทำผู้หมานอยู่เด้ โอ้เพิ่นหมานเพิ่นก็ได้ตัวตัวใหญ่ๆเนาะ อันโอ้บ่หมานเพิ่นก็ได้ตัวโตน้อยๆผู้เพิ่นมักของใหญ่ของน้อยมันก็บ่คือกัน ดูท่าน้อยสุขสบาย เดี๋ยว ถามข่าวพี่น้องกันเป็นทั้งไหนเนาะ ทั้งหัวเบิ่งอ่ะ ท่านพ่อใหญ่โอ้ ปลาใหญ่เจ้าอ่ะ ท่านเหนื่อยแล้วท่านอย่ามาบ่นให้ผู้จัดนะครับว่าเจ้าคือ
อ่ะโซนนี้ของใหญ่มากขึ้นครับพี่น้อง
สมัยไอ้โอ้จะบ่ได้จับไม้บ่ได้กินหรอกครับ
วันนี้ผู้ใดไปสร้างน้ำหนักอยู่ครับมื้อนี้
ซื้อกินอย่างเดียวตลาดอย่างเดียว
ว่าปลานิ่นได้หลายครับมื้อนี้นิ่นล้วนๆครับมื้อนี้ มากันทุกคนครับ
อันท่านผู้ใดพอแล้วอาสิกลับก่อนก็บ่ว่าเด้อครับเด้อ
รุ่นควางไงครับพี่น้อง วางได้ครับโซนทางนี้
บ่ต้องเจอขอดบ่ายสามก็ได้ผมมีตัวเจ้า
อ่ะมารุ่นเฉลี่ยต่อครับพี่น้อง วางได้ครับคือเก่าครับคือเก่า
ใครไม่ได้จริงๆมาแจ้งทางฝ่ายอำนวยการนะครับ เฮ้ย นี่ปลาข่อยปล่อยไปต้นโดนถึงโอ้ไหนวะ ปลาตะเพียนครับที่ประมาณ
พี่น้องโซน
โลกว่าได้นะครับ
มีแต่ปืน
ปลาขาว
ครับปลาหมดนี่
ที่เป็นปลาชาตินะครับ
จะได้ ปลาแล้วเลย
นะครับ
นี่ลงโซนทางเราพี่น้องรอไข่ทหารครับมันนี้
เราเราจะไม่แยกชนิดปลาเราเป็นกิโล นะครับ เราเป็นกิโล ต้องบทเพลงต่อเข้า
อ่ะเหียสมครับเหียสม วางได้ครับ คือเก่าครับโซนท่านนี่ก็หลายคือเก่าครับ โอ้ มาดูครับตลับปืนกับพี่น้องเลย สุดยอดยอดครับวันนี้ มากันทุกคนครับวันนี้
เอาค้อนซอยกันพี่น้องโคกโพชัย
โอ้ปลาจีนเนี่ยครับพี่น้องป้าดพี่น้องแค่นี้ครับเดี๋ยวปลาจีนเนี่ยครับ อาจจะมีรุ่นน้ำหนักครับพี่น้องปลาจีนตัวนี้ครับ น่าจะเอาขึ้นไปสั่งครับพี่น้อง อ่ะอาจจะรุ่นน้ำหนักครับพี่น้องครับตัวแรกครับ
สาวฟังลำให้น้องสิมาที่ดามหัวใจหมอลำที่ผู้สาวให้แต่ละแฟนผู้นั้น
โอ้ปลาจีนครับปลาจีน นะ อาจจะรุ่นน้ำหนักพี่น้องสองตัวครับ
งามอายหนุ่มหมอลำโย
ปลาจีนใหญ่ใส่น้ำหนักครับ ไปครับเป็นรุ่นร่องเบิ้งครับพี่น้อง
มาแฟนเย่ เพื่อน ฝากคำไปหา
โอ้ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้งครับสองตัวครับพี่น้อง
พระเอกหมอลำที่เพื่อนสาวสิ่งที่รักไหมลองหาคนแทนให้เธอแต่ก็
อ่ะเช่นตีกับเฮ็ดระบาดพี่น้อง
บทสรุปสุดท้าย
อ่ะวันนี้เมียบดาครับทุกคนมื้อนี้ น้องนี่เมียบดาครับเพิ่นว่า อ่ะ
ตัวแรกตัวแรก
รุ่นตัวแรกครับงั้นเอาขึ้นท่านี่แหละครับงั้น
ผมว่ามันเขียหน่อยนะครับ
จากโลครับจากโลรุ่นครับสองตัวครับพี่น้อง
โอ้ นะ
รุ่นครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่น้อง
ปลาไม่สิ ปลาไม่กับปลาตอกเนียนนี่ดีอ่ะเออ เนียนบอก กับปลาไม่กับปลาตอกที่ดูเนี่ยสองตัวเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ่อ <laughs> พี่น้องเบิ้งปลาเนี่ยผมว่ามันเขียหน่อย
รุ่นน้ำหนักครับ
ปลา
วางไหนเขาวางไหนมีรุ่นน้ำหนักของเขาวะ
ปลาจีนครับนี่เขาเรียกปลาจีน อ่า มาลุ้นกันครับกี่กิโล เดี๋ยวเพิ่ม reset ไหม reset ไหม อันหมาน้อยนี่ตั้งชื่อนี่ว่านับเด้อครับเนี่ย โอ้ย ไอ้ไปถามเจ้าเนี่ยเจ้าตั้งไหนตั้งเอาขึ้นได้นี่ เป็นสี่ตัวพร้อมกันปื๊ดจนมาตัวข่อยอยู่ลานประเทศนี้
สี่ตัวครับสี่ตัวไม้นี่
เจ็ดขีดนะครับ
เจ็ดกิโลเจ็ดขีดครับปลาตัวนี้ครับพี่น้องนี่ครับพูดถึงแต่ครับส่วนทางทิศตะวันออกครับพี่น้อง
เจ็ดจุดเจ็ดห้า เจ็ดจุดเจ็ดห้า เค นะครับ
ท้ายแล้วท้ายแล้ว
ตอนนี้ยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้าเค
อันดับหนึ่งครับเจ็ดกิโล เจ็ดหนึ่งครับ
เออแมน เออขอเริ่มขอเริ่มมันมีที่สองพร้อมเนาะ ครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ อันดับหนึ่งอันดับสองเป็นของทีมงาน ทีมงานดีๆนะครับนะครับทีวีบ้านไผ่นะครับ อ้าว นี่พอเนี่ยหกลุ่มลูกน้อยว่าจะใส่นี่ครับผม เออ ปลากระโห้ กระโห้ปลากระโห้ เออ ปลาเพียสิโอ้ยปลาเพียพะนะ ตัวมาสิบคนสิบว่ามีสิบยี่ห้อสิครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมปลานิลล้วนๆครับ
ปลากระโห้นะครับเปิดไลฟ์สดตอนนี้ เขาขายสองร้อยพอนะครับ inbox นะครับแล้วก็ สี่จุดหนึ่งห้า นะครับหนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ปลาไซส์ใหญ่นะครับ เรามีลำดับหนึ่ง
โอ้ฟังกับมีอีกครับพี่น้องโอ้ตัวเก่าครับตัวเก่า
สองสามเรียบร้อย แต่ยังมีเวลาถึงเที่ยงนะครับถึงเที่ยง ผู้ใดมกไว้กับพามาเด้อเงินพันหนึ่ง
อ่ะบรรยากาศรับน้องครับน้องนี่แหละครับ อ้าวโดดกับมีครับ อ๋อเส้นตีว่าผมไปแล้วครับนี่นี่ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะคลิปนี้มีอะไรครับแต่เบื้องต้นรุ่นครับตอนสรุปยอดว่าจะได้ไลฟ์ไปครับพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ